ถ้วยอย่างหนัก อันนี้ไม่ทราบว่าแบบถือแล้วแบบหนักหนักหรือเปล่าครับ ถ้าหนักก็เอามาให้พี่ถือแทนได้นะครับ แต่ก็ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าพี่ก็เพิ่งไปแข่งได้แชมป์มา พี่ก็มีถ้วยรางวัลเป็นของตัวเองนะครับ น้องๆ นี่ครับ พี่ก็มีถ้วยรางวัลเป็นของตัวเองเหมือนกัน อันนี้เป็นแชมป์จากดาวนาเมกที่พี่ได้มาในวงการฟรีไฟราชาอัดตัวราชาภาคอีสาน เดี๋ยวพี่จะไปสอนนักแข่งเล่นหน่อยละกันนะครับ น้องๆ ใครที่อยากจะเป็นนักแข่งก็กดไลค์กดติดตามแล้วดูคลิปนี้ให้จบ มีฝีมือขึ้นนะเปล่าครับน้อง
เอ้าก็ไม่เท่าไหร่นะ
พี่แม่งของจริงว่ะพี่ โอ้โหแรงแกเลยเหรอครับเนี่ย นี่เรามูเซิร์ฟมาเล่นกับพี่ปะเนี่ยน้อง ปักเมื่อกี้มันปักอินโดครับ
แต่ก็
ปักเทิงอินโด ปักธง500 บาทอะเมื่อกี้
ไม่ใช่ละไม่น่าใช่500ละ
ถ้าพี่อยากจะแบบว่าไปแบบลงแรงตึงๆอะไรเงี้ย ต้องแบบใส่ skill ตัวละครตัวอะไรแนะนำหน่อยเดี๋ยวครับน้อง
ถ้าผมเล่นปกตินะก็โคโน่เเคลลี่แล้วก็โคนฮะ
โอ้ มันหมดยุคสมัยโคโน่แล้วน้องเขาใส่สกายเลอร์ไปเล่นกันครับเดี๋ยวนี้
สอนผมเล่นบ้างดิ
ห้องใหญ่ได้ได้ครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผนแล้วนะครับคนดูเราจะไปสอนนักแข่งเล่นแทนนะครับสกายเลอร์กดมาเลยสกายเลอร์น้องกดยัง น้องๆอ่ะกดอันนี้นะกดเอาแบบ skill เปลี่ยน skill ได้
เปลี่ยนแล้วพี่
ใส่นักมวยมา แล้วก็เป็นปริพานเหล็กกล้าต้านหมอกใส่มาเลย น้องเขาใส่ตัวไอ้นี่มาเนี่ยสังหารข้างนี่ครับเซตนักแข่งเล่นกันมัด
พี่จะไม่ให้ผมวิ่งเร็วเลยเหรอพี่
ไม่เราไม่เน้นวิ่งครับสกายเลอร์คือเราแบบเน้นเองไหมเราใส่มวยมาเพื่ออะไร damage หมัดต่อยตายปุ๊บเราจะได้ EP เด้งรัวๆเลยถ้าต่อยตายประมาณนี้กดบันทึกใส่มาเลยน้องเอาน้องไปใส่เสือมาทำไมน่ะเอาสัตว์เลี้ยงออกดีครับ
ผมต้องเปิดกล้องใช่ไหมพี่ เอาออกเปลี่ยนตัวอะไรพี่
ไม่ได้ออกเอาเป็ดมา
เป็ดเหรอโอเค
เราต้องเน้นแบบรูปร่างภายนอกให้มันดูน่ารักหน่อยใส่เป็ดไม่ทราบว่าถ้วยแชมป์หนักหรือเปล่าน้องมาถือมานะ
ไม่หนักเท่าไหร่พี่แต่
ภูมิใจเลยนะครับแบบภูมิใจแบบตื้นตันใจเลยใช่ไหม เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสอนนักแข่งดูเส้นทางเครื่องบินกันนะน้องเปิดแมปมาน้องเอ็งเห็นเส้นขาวไหมเอ็งอยากลงไหนเอ็งว่าเกมนี้เราควรจะลงไหนดี
ไงต่อพี่ อยากลงไหน ว่าลงในใจน่าจะดีกว่านะ
โอ้มันทีเตรียมแล้วครับน้อง
โอ้โหสาวเยอะเกินแหละผมเข้าใจ
ตรงนี้นะบ้านเกิดพี่เองครับ
เกิดเลย
เฮ้ยเจอ
น่าจะไหวเราอะ
ไหวด้วยตัวละครที่เราใส่มา skill โกงของเขาแล้วแหละ
ตึงตึงจริงพี่
โอ้โหมันยิงสวยกลางอากาศเลยเหรอ น้องจะดาวเป็นภาระพี่นะน้องเก็บปืนแล้วมาช่วยครับวัยรุ่นทางนี้กำลังเดือดครับ
กำลังไปพี่
ต้องพบหรอ
ตายเต็มหัว
เช็ดลูเปิดหัวไปละหนึ่งเอาเกินพี่ต้องตายแล้วพี่ต้องมาสิงเองเป็นโค้ชแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ยข้างนอกมาข้างนอกมา
ตามป่ะพี่
ไม่ดาว
พี่มันอยู่ซ้ายมือซ้ายมือ
ใคร เฮ้ย ระเบิดมาน้อง ดาวน้องดาว แตกครับธรรมดา ตอนนี้เราต้องแบบแบ่งคิวกันนะครับตอนนี้เองกี่คิวแล้วน้อง
อยู่หนึ่งพี่
สวยยับเล่นได้ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกินโอ้โห
ตัดเกาะไม่ไงมันเป็นการทดสอบไอ้ skill ที่เราใส่มาเมื่อกี้ต้องกด ถ้าแบบเอง sense ไว้ต้องกดสกายเลอร์ก่อนนะเมื่อกี้
มันต้องเล่นยังไงพี่สอนหน่อยได้ปะ
มันต้องกดได้เองต้องกดเลื่อนมือไปเลื่อนไปกดปุ่มหน้าจอ
กดยังไงอะพี่กดผมกดจอไม่เป็นอะ
น้องก็ว่าน้องก็ต้องลบเกมทิ้งก่อน <laughs> step แรก น้องต้องลบตั้งค่าทิ้งก่อนนะเขาไม่ใช้ตั้งค่านักแข่งกันครับใช้ตั้งค่าเหมือนพี่ดีกว่าคนดูเขาถามมาทุกคลิปเลยอะว่าแบบพี่แป๊บแม่งเล่นตั้งค่าอะไรครับดึงหัวคมเกิน
หืม
น้องตามพี่มาเครื่องบินส่วนตัวพี่ ไม่ขึ้นด้วย
พี่ผมตายปะเนี่ยพี่ว่าผมตายปะเนี่ยโอ้โห
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
โอ้ยพี่เอาตายเอาโอ้โห
เอา
ตายเลย
น้องพี่บอกให้โดดขึ้นเครื่องบิน
เครื่องบินพี่มันไม่ต้อนรับผมอะ
โอ้
ตาย
น้องพาพี่แต้มลมได้อย่างเงี้ยดีแล้วดีแล้วอันนี้แค่เป็นการ warm rank นะครับไม่ใช่ในงานแข่งถ้าเป็นในงานแข่งนี่เองได้แบบจารึกเลยนะตำนานเลยนะ
ใช่พี่ตำนานในตำนานจดจำที่แบบต้องอายคนอื่นเลยพี่
เองได้แบบอายไปสัก2 season เลยนะ ไม่อยู่กับพี่เลยว่ะอ๋อ2ตัวเลยอ๋อเฮ้ยมีนักแบนพี่ มาดิ ดาวหนึ่งครับน้องเองดูโค้ดเองดูโค้ดโค้ดจัดแล้ว 1 kill อยู่กับพี่4ตัวแต่พี่ไหวทุกตัวน้อง
ไปพี่
ไม่ต้องมาช่วยนะ แต่พี่ไหวทุกตัวแต่พี่ไหวทุกตัวแต่พี่ไหวทุกตัวน้อง
โอเคพี่สวย
ไม่อะไรพี่จะมาเป็นโค้ชเราเองเฮ้ยน้องถือเคียวทำไมอ่ะมันหนักกระเป๋าครับทิ้งไปก่อนเลยเคียวอ่ะโอเคย่ำ
ได้พี่ หากระเป๋า
ปืนได้มี skin อีกแล้ว ถ้าคนดูอยากให้พี่เติมให้เด็กปั้นพี่นะครับผมกดไลค์คลิปนี้ 30,000 ไลค์
ต้องเติมให้ผมอะไรพี่
ถ้าใครอยากเป็นนักแข่งนะครับกดไลค์ให้ถึง 30,000 ไลค์ถ้าใครอยากเป็นนักแข่งนะกด เวนไปวนมาเลยเฮ้ยบอกกันไป
ไปเลยเหรอพี่
ได้เวลาฮีโร่แล้วแหละ ขวามีนะน้อง
เฮ้ย
โอ้ไม่ใช่ว่ะพี่ส้มน่าจะตายแล้ว
เฮ้ย โอ้โห โอ้โหกระทะ
เชดโลนี่แหละครับใช้ skill ลิงเป็นประโยชน์เป็นไง น้องยังเจอหลังสกิดนะน้องล่วงแน่นอนครับนักแข่งกูล่วงแน่นอนครับ
เฮ้ย
ไป
ผมต้องไปเปลี่ยนไอดีแล้วมั้งเนี่ยต้องไปเอา skin ปืนมาเล่นละ
พี่ว่าแล้วทำไม เองได้ถึง MVP เลยนะทำไมเล่นกับพี่ได้แค่นี้วะ
ไหน พี่ตึงเกินเนี่ยผมไม่ไหวอ่ะ
นี่น้องจะพาพี่ตกแกนเลยนะเนี่ย
เจอ สัตว์เลี้ยงไม่น่าได้ใช้หรอกไม่น่าได้ปาระเบิดหรอก
ไม่ต้องใช้ครับไม่ต้องใช้เราแบบเน้นพึ่งฝีมือตัวเองดิเวลาพี่ไปแข่งอ่ะพี่ไม่เคยเอาสัญญางไปสักทีนะ
มันปาระเบิดไม่ไกลไงพี่เดี๋ยวปาคนไม่ถึง
ปาปืนไปเลยครับน้องจะไปปาระเบิดทำไมพี่โยนปืนไปเลยนะ
โยนปืนเขาก็ได้ปืนเขายิงเราดิพี่
เราก็ถอดกระสุนออกก่อนดิกระสุนติดตัวไว้แล้วก็โยนปืนเปล่าไปนี่น้องมาเลยมาเลยมาเลยนี่แหละครับข้อดีของการเราเอารถมานะครับอันนี้เอามันเป็นเทคนิคไว้แก้เจอโปรนะเวลาเองลงแข่งแล้วเองเจอโปรอะไรเงี้ย เราก็เลยต้องใส่
โอเคพี่
skill ขับรถมากันโปรถ้าไต่เขาบนเรานี้ แล้วก็ลงน้องถึงแค่นี้แหละ ไม่เอาพี่ไปสิงเองดีกว่าว่ะพี่ต้องตายอ่ะเดี๋ยวพี่ไปหาตายก่อน
ช่วยผมช่วยผมช่วย
ใช่เหรอนะ เออเยี่ยมนี่มันฆ่าคนนี่หว่า
ซ้ำเติมด้วย
<laughs> โอเครถไปกว่าเดิมอีกครับเวอร์เกิน
โอ้ย
<laughs> ถ้าตายคนก็เท่อยู่นะ เอาละครับจังหวะนี้นะครับผม โอ้โหผู้สาวแลนใส่เลยเหรอ น้องต้องยิงแล้วน้องต้องปักธงดิน้องโอ้น้องพลาดได้ไงเนี่ยลืมวิชาที่เราสืบทอดกันได้ไงวิชาสายแอคอะครับเองกลับไปปักธงน้องปักศพด้วยนะ
เท่าไหร่ โอเค โอเคผมลืมผมลืม
ต้องประมาณนี้แหละครับ อย่างนี้เลย
มีตัว
เฮ้ยข้างถึงนี่หว่าข้างถึงนี่หว่า
อยู่ข้างล่างข้างล่าง
เอาโดดใส่ฮะจังหวะ ไม่ใช่บักอ๋อไม่ใช่คนละคน ชีต โอ้มันเกมจับภาพโอ้เกมมี เฮ้ยน้องน้อง
โอ้ย
เฮีย ซ้ายไม่ใช่หรอซ้ายไม่ใช่หรอ
นึงผมปล่อยโดนเช็คกัน ไอ้วอยเยอะไม่เป็นไร
เอาละน้องๆคนดูจับตาดูไว้นะฮะ
โอ้โหลุมผมอ่ะ
มันเป็นประสบการณ์ปกตินะที่เราจะเจออย่างเงี้ยใช่ไหมเอ้า
ใช่ใช่
ไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้
ปัง โอ้โห ตายเหมือนเดิมอ่ะพี่
เออ ใช่
ผมจะไปแล้วนะพี่ก็ขอบคุณที่มาสอนผมนะครับเดี๋ยวผมจะไปฝึกเยอะๆนะพี่
จำทุกคำพูดที่พี่สอนในคลิปนี้แล้วก็เลือกตัวละครให้มันดีแล้วก็จะชนะได้นะครับแล้วถ้าพี่อยากจะแบบ
เล่นแบบที่พี่สอนเลยใช่ไหมประมาณนี้
เล่นแบบที่พี่สอนเลยนะเดี๋ยววันนี้พี่จะไปดูว่าแต่น้อง stream ทางไหนนะ
เพจชาย4 4เฮดครับ
อ๋อเพจนี้ใช่ไหมโอเคงั้นพี่จะไปดูฝีมือเองซ้อมใน stream นี้นะโอเคโอเคใจมากน้องสำหรับใครที่อยากจะเป็นนักแข่งนะครับพี่ก็อยากจะขอให้น้องๆสู้ๆฝึกฝนฝีมือแล้วก็กดไลค์กดติดตามคลิปนี้สำหรับวันนี้ฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีนะครับ